ล้อ Made in Germany นะครับสำหรับ BBS CIR ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของทาง BBS เลยโช้ค Street Use ที่ดีที่สุดในตลาด KW รุ่น Variant 3 โช้ค Strut Coilover ตัวท็อปจากประเทศเยอรมนีสำหรับคันนี้ก็เป็นคันแรกของทางร้านเลย น้องจมูกโตนั่นเองนะครับ สุดทั้งคันเยอรมันล้วนๆ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีม racespec กับ racespec wheel เพื่อนแท้กันลงรถนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกหนึ่งคลิปสำหรับรถที่บอกเลยว่าผมภูมิใจเสนอมากๆสำหรับคันนี้ก็เป็นคันแรกของทางร้านเลยสำหรับ BMW 4 Series G22 ตัวใหม่ล่าสุด หรือเราจะเรียกได้อย่างว่าน้องจมูกโตนั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีเพื่อให้เพื่อนที่รักในการแต่งรถได้รับชมไว้เป็นข้อมูลได้เป็นแนวทาง บอกเลยว่าคันนี้นะฮะลูกค้ามาจากเขาใหญ่ครับผมโอ้โหขอบคุณลูกค้ามากๆ ไม่เสียเวลาครับ สุดทั้งคันเยอรมันล้วนๆ ไปกันฮะ มาที่ล้อก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะเยอรมันล้วนๆนี่ก็คือมาที่ล้อ made in Germany นะครับสำหรับ BBS นะครับล้อแบรนด์ระดับโลกนะฮะถ้าคุณเป็นคนเล่นล้อนะฮะแล้วคุณขับรถยุโรปอยู่นะฮะแบรนด์ระดับต้นๆที่คุณจะต้องนึกถึงนั่นคือ BBS นะครับ BBS ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า CIR ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของทาง BBS เลยเป็นล้อลายเขากวางไม่ได้มีอะไรมากซับซ้อนแต่แฝงไปด้วยความเรียบหรูดูสปอร์ต ตัวนี้เป็นสี Satin Black นะครับแล้วก็ขอบของ BBS CIR ก็จะมีแถบนะฮะแถบอลูมิเนียมนะฮะเพื่อที่จะป้องกันล้อแม็กเวลาเบียดฟุตบาทตัวนี้จะมีเทปปิดอยู่นะฮะเวลาติดตั้งเสร็จเราก็จะดึงตรงนี้ออกนะฮะนี่เลยล้อก็จะ made in Germany นะครับล้อสำหรับ BBS ที่เป็นซีรีส์ Performing เนี่ยจะผลิตที่เยอรมันนะครับสำหรับสเปคตัวนี้เนี่ยหน้ากว้าง 8 นิ้วครึ่ง หลังกว้าง 10 นิ้ว ส่วนยางคันนี้นะฮะเลือกใช้เป็น Michelin Pilot Sport 4S นะครับขนาดยางเนี่ย245 35 20 ที่ล้อหน้า แล้วก็ยางหลังเลือกใช้ 275 30 20 นะครับยางตัวนี้จะเป็นยางที่ค่อนข้างจะ oversize สักนิดหนึ่งเพราะลูกค้าต้องการความนุ่มนวลแล้วก็ไม่ได้ต้องการโหลดเยอะ ซึ่ง รถรุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าด้วยเจ้าซีรีส์ 4 เป็นเครื่องเบนซิน 258 แรงม้าช่วงล่าง M Sport นะครับก็ยางติดมาเป็นยาง Run Flat นะครับจะค่อนข้างจะกระด้างสักเล็กน้อยนะครับแน่นอนเมื่อพูดถึงช่วงล่างแล้ว ช่วงล่าง M Sport นะฮะใครที่ใช้ BMW Series 3 หรือ Series 4 อยู่ก็น่าจะรู้ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงล่าง Adaptive M ก็จะมีความกระด้างพอสมควร จริงๆก็ไม่พอสมควรนะกระด้างชิบหาย เพราะฉะนั้นได้โช้คดีๆสักชุดหนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนรถของคุณให้มีความ finale ในการขับขี่ยิ่งขึ้น ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาโช้ค Street Use ที่ดีที่สุดในตลาด KW นะฮะหรือว่า KW รุ่น Variant 3 หรือ V3 นะฮะโช้ค Strut Coilover นะฮะตัวท็อปจากประเทศเยอรมนีนะฮะรุ่น Variant 3 เนี่ยก็สามารถปรับ bump แล้วก็ rebound ได้ bump ปรับได้ 12 ระดับ แล้วก็ rebound ปรับได้ 16 ระดับ ส่วนสปริงนะฮะก็จะมีตัว Spring Helper เพื่อที่จะเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับสามารถเลือก feeling ได้หลากหลาย ตอบโจทย์กับการใช้งาน โดยเฉพาะในถนนเมืองไทยแบบว่าตัวนี้ที่สุดแล้วอะถ้าต้องการโหลดและต้องการ feeling การขับขี่ที่ดีเยี่ยม คุณจัดตัวนี้เลยจบๆแน่นอนนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง แล้วก็ทีมงานเราก็จะ setting แล้วก็พาลูกค้าไป test รถกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเราจะไปชมภาพสวยๆ หลังจากที่ BMW Series 4 G22 ตัวนี้หล่อเรียบร้อยแล้วนะฮะไปนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆตอนนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับบรรยากาศนอกร้านก็นี่เลย <laughs> ตากล้องพาไปดูฝนตกฮะวันนี้คงยังไม่ได้ลองอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่องการ setting นะครับ คุณพี่เจ้าของรถนะครับค่อนข้างจะเป็นคนขับรถเร็วเพราะนั้นคือจะ setting firm นิดนึงนะครับโช้คตัวนี้นะฮะสามารถ setting ได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะชอบขับในเมืองขับช้าๆขับนุ่มสบายหรือจะเป็นสายมุดอยากขับแบบมันๆทรงรถ นี่เลยฮะ หล่อมากๆนะครับด้วยสเปคล้อเนี่ยล้อหน้าเนี่ยนะฮะกว้าง9นิ้วออฟเซ็ต25นะครับหลังกว้าง10นิ้วออฟเซ็ต45เนี่ยใส่ G22 ออกมาเนี่ยบอกเลยว่า fitment เนี่ยลงตัวมากๆนะฮะ ด้วยขนาดยางด้วยนะครับที่เป็น245 35 20 หลัง275 30 20 พอใส่ยางไซส์นี้เข้าไปเนี่ยโหลดจริงๆอะโหลดไม่เยอะนะฮะแต่ว่า fitment จะดูลงตัวมากๆเพราะว่ายางเนี่ย พอดีกับซุ้ม นะครับแล้วก็ยังคงความนุ่มนวลด้วยนะฮะเดี๋ยวสุดท้ายหลังจากที่ตั้งศูนย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมความหล่อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆที่อยากจะแต่งรถรุ่นไหนก็ปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้คิดแต่งรถคิดถึงและสวัสดีครับสวัสดีครับ